สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Ari Diary นะคะ ก็จะพาไปเที่ยวประเทศกรีซค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยว Meteora และก็ Delphi ค่ะ สองสถานที่เที่ยวนี้นะคะ ก็ได้รับการแต่งตั้งนะคะ จากยูเนสโกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลกค่ะ โดยโปรแกรมการท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะจองทัวร์นะคะ ผ่านคลุกค่ะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณคนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ โดยการเที่ยวครั้งนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรม สอง วัน หนึ่ง คืนค่ะ หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางคลุกเขาก็จะส่งอีเมลยืนยันนะคะ ในอีเมลก็จะมีโปรแกรมการท่องเที่ยวให้เรานะคะว่าเอ่อเวลาไหนทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมี location ที่เขาจะนัดรับเราในตอนเช้าค่ะ
Starvation,
เมื่อทางไกด์นะคะ รับนักท่องเที่ยวครบทุกคนแล้วนะคะ
depression, and some extremely cold nutrition, but snow.
ล้อจะหมุนออกจากเอเธนประมาณ แปดโมงครึ่งค่ะ โดยบรรยากาศระหว่างทางนะคะ เมืองนี้น่ารักมากๆเลยนะ คะ ชื่อเมืองอาราชวาค่ะ
Uh, to drive through
เราจะถึงเมืองนี้ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ คะ
but uh, it's too narrow for big buses like ours, so drivers of big buses like
เมืองนี้ก็จะ บรรยากาศ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ บรรยากาศสวยมากๆเลย
to steer the wheel to
ภูมิประเทศบริเวณที่เราจะไปเนี่ยจะค่อนข้าง
some hours
อยู่สูงนะคะ จะมีการขึ้นเขา
cable
อากาศจะค่อนข้างน้อยนะคะ การหายใจจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
Here they also make this uh, special cheese.
เพราะว่าอากาศมันจะต่ำนะ คะ
It's called Formaela.
สำหรับใครที่มี ปัญหาสุขภาพนะคะ
You will find it
จะต้องเช็คก่อนนะคะว่าเราสามารถ ไปได้หรือเปล่า
It's uh, a little bit pricey and uh, a little bit soft. Shops. Whenever they send me outside Athens to give tours like this that last many hours, I always try to give my guests a wide look
วันแรกนะคะ เราก็จะไปเที่ยว Delphi ก่อนเลยค่ะ Delphi เนี่ยเป็นโบราณสถานที่สำคัญนะคะของ
Lots of things we I will be there in about ten to fifteen minutes.
ประเทศกรีซค่ะอยู่ห่างจาก เอเธนเมืองหลวง
A few more things now about the mythology surrounding Delphi, about the mythology surrounding Apollo.
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเลยนะคะ
Before Apollo's cult came here, people were praying to Gaia at that location. And Sibyl was the first priestess that was giving prophecies on behalf of Gaia.
และเราก็มาถึง Delphi แล้วนะคะ เวลาประมาณเที่ยงค่ะ Delphi นะคะ ในอดีตกาลนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสะดือของโลกค่ะ คำว่าสะดือของโลกในตามตำนานของประเทศกรีซนะคะ เขาหมายถึงสถานที่ที่โลกแล้วก็สวรรค์มาบรรจบกันค่ะ ว่ากันว่า Delphi เนี่ยเป็นสถานที่ที่อยู่บนโลกมนุษย์นะคะ ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยได้อยู่ใกล้กับพระเจ้ามากที่สุดค่ะ ตามตำนานแล้วนะคะ ได้ระบุไว้ว่าเมื่อเทพเจ้าซูสนะคะ ได้ทำการปล่อยเหยี่ยวสองตัวให้บินในทิศตรงกันข้ามกัน เหยี่ยวทั้งสองตัวนั้นก็จะมาพบกันที่จุดๆนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าสะดือโลกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ Delphi เนี่ยก็ยังใช้เป็นสถานที่บูชาเทพเจ้าอพอลโลค่ะ เทพเจ้าอพอลโลเนี่ยก็เป็นบุตรของเทพเจ้าซูสนั่นเองค่ะ นอกจากเทพเจ้าอพอลโลแล้วนะคะ ในทางตำนานเนี่ยก็ยังบอกว่าเออยังใช้เป็นสถานที่บูชาสักการะเทพเจ้าองค์อื่นๆด้วยค่ะ Delphi ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมรดกโลกจากยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ที่ประเทศกรีซนะคะ มีแมวจรจัดเยอะมากๆเลยค่ะ ทาสแมวนะคะ อย่าลืมพกขนมแมวเลียไปค่ะ จะเพลิดเพลินมากๆเลยกับการ เล่นกับน้องแมวนะคะ หลังจากที่ชม Delphi เสร็จแล้วนะคะ ไกด์ก็จะพาเราพักทานอาหารค่ะ โดยมื้อนี้เราต้องจ่ายเองนะคะ อาหารที่พอจะทานได้ก็จะมีสเต็กค่ะ อร่อยมากเลย จากนั้นนะคะเราก็เดินทางต่อไปที่เมืองคาลัมบากาค่ะ โดยเราจะไปนอนที่โรงแรมนะคะ ที่เมืองนี้ก่อนหนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่จะตื่นเช้าเพื่อที่จะออกไปแต่เช้าเพื่อไปเยี่ยมชม Meteora นะคะ ระหว่างทางนะคะ ทัวร์ก็จะจอดรถให้พักนะคะ ตลอดนะคะ เพื่อทานอาหารเล็กน้อยหรือว่าเข้าห้องน้ำค่ะ พอมาถึงในช่วงเย็นนะคะ เราก็จะถึงโรงแรมแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ ซึ่งตอนแรกเราคิดไว้ว่าเออเราก็อาจจะไม่ได้พักอะไรดีมากนะคะ เพราะว่าราคาทัวร์มันไม่ค่อยแพงก็เกินคาดนะคะ โรงแรมก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ อันนี้เราก็จะไป search ภาพจาก Google มาให้นะคะ ว่าสภาพห้องสภาพโรงแรมก็คือไม่ได้แย่เลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศแบบหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะเจอแท่งหินมองไปเห็นอารามนะคะ บน Meteora เนี่ย ด้วยนะคะ ก็อันเนี้ยอยากเล่ามากเลยนะคะ ที่กรีซเนี่ยเขาจะมีศาลเพียงตาเยอะมากเลยนะคะ เท่าที่ถามไกด์ก็คือบริเวณที่มีศาลเพียงตาเนี่ยหมายถึงว่า มีคนเสียชีวิตค่ะ เขาก็จะสร้างศาลเพียงตาไว้ค่ะ คล้ายๆเมืองไทยเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆโรงแรมค่ะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคาลาบากาเนี่ยเลยค่ะ ค่อนข้างสะดวกเลยสำหรับเรามาเดินหาซื้ออะไรทานเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ข้าวเย็นนะคะจะเป็นอาหารที่ทางทัวร์จัดให้นะคะ ก็มื้อนี้ฟรีค่ะ รวมอยู่ในแพ็กเกจค่ะ นอกจากข้าวเย็นนะคะ ก็ยังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ตื่นมาทานอาหารเช้าปุ๊บนะคะ แล้วก็พร้อมออกเดินทางไปเยี่ยมชม เมทิโอล่านะ
Maybe a little bit smaller one, look like
คะ เดินทางกันแต่ เช้าเลยค่ะ
small spirit markers, spirit steels. It's one of those now ahead of us, the narrowest one.
ลักษณะภูมิประเทศนะคะของเมืองคาลัมบากา นะคะ
So yes, within a few centuries, by the early
ก็ จะประกอบไปด้วยแท่งหิน
calligraphers,
แหลมๆสูงต่ำจำนวนมากนะคะ
cal- experts in calligraphy,
สลับกัน ไปมานะคะซึ่งแท่งหินเหล่านี้ก็เป็นผลงานของธรรมชาติค่ะ
and to make copies, make copies of uh,
ถูกกัดกร่อนผุพังไปตาม
uh, different manuscripts, ancient Greek manuscripts
กาล เวลานะคะเกิดขึ้นทั้งจาก น้ำภูมิอากาศแรงโน้ม
of Saint Varlaam,
ถ่วงแผ่นดินไหวค่ะ
spelled as V A R L A A M, Varlaam. Varlaam was the patron saint of that monastery and is still patron saint of that monastery.
ด้วย สภาพภูมิประเทศนะคะ
One of the
ที่เป็นจุดเด่นจุดนี้ของเมืองคาลัมบากาเนี่ยนะคะ
nicknames of those monasteries was
ทำให้นักบวชคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะคะ
cultural.
ได้ทำการสร้างอารามขึ้นนะคะ
At the same time, people,
บน แท่งหินสูงเหล่านั้น ค่ะ
all those places where people, whose people could feel
โดย อารามเหล่านี้นะคะ เขาเชื่อว่ายิ่งสร้าง
alone whenever they wanted to
ให้อยู่สูง เท่าไหร่เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราได้อยู่
Today,
ใกล้ชิดกับสวรรค์นะคะ
this sanctuary is an
มาก และนอกจากนี้ แล้วนะคะเขายังมี
need to be constantly restored
จุดประสงค์ในการป้องกัน การรุกรานของชาวเติร์กนะคะเพราะว่าในสมัยก่อนจะมีการ
since uh, they were made of um, local stones taken from um,
รบกันระหว่างเอ่อ ศาสนาคริสต์แล้วก็
local quarries from the back side of the Meteora Rock,
ชาว เติร์กค่ะ ซึ่งการอยู่บนที่สูงแบบ
because this side, the front side, is a highly protected area
นี้นะคะก็ง่ายต่อการป้องกันศาสนา
UNESCO.
จากศาสนาอื่นไม่ให้มารุกรานค่ะ
Sometimes that building material used for the monasteries is not exactly very appropriate, but it helps those monasteries looking like harmonic, being integrated to the landscape.
Uh, sandstone and conglomerate, a mixture of sandstone and conglomerate, yeah.
ถึงแล้วนะคะ โปรแกรมเที่ยววันนี้เราจะเที่ยวสองอารามด้วยกันนะคะ โดยอารามแรกนะคะ เป็นอารามที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คืออารามที่มีชื่อว่าเมกาโลเมเทรอนค่ะ ซึ่งอารามนี้นะคะ ใช้เวลาสร้างนานถึงสามศตวรรษด้วยกันเลยค่ะ ยังไงก็ชมภาพจากคลิปได้เลยนะคะ แต่เดิมแล้วนะคะ อารามเหล่านี้นะคะ มีจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งค่ะ กระจายอยู่ตามพื้นที่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันจะเหลือประมาณ หก แห่งค่ะ เพราะว่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ ไกด์นะคะก็ได้เล่าว่าอารามเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยตัวของนักบวชเองนะคะ โดยการใช้เชือกนะคะ ใช้บันไดพับนะคะ ใช้เครื่องทุ่นแรงอื่นๆนะคะ ในการขนย้ายวัสดุก่อสร้างขึ้นไปเพื่อสร้างนะคะ คือเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆจริงๆที่เขาแบบสร้างได้ถึงขนาดนี้นะคะ บนที่ที่แบบสูงขนาดนั้นค่ะทุกคน ภายในตัวอารามนะคะ ก็ยังมีนักบวชอาศัยอยู่นะคะ โดยจะแยกเป็นสถานที่อยู่ของนักบวชชายแล้วก็นักบวชหญิงค่ะ นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในของตัวอารามได้นะคะ แต่ว่าบางจุดจะถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ แล้วก็แต่ละอารามจะมีเวลาปิดเปิดต่างกันนะคะ ถนนระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปยังอารามเนี่ยนะคะ จะมีจุดจอดรถให้ถ่ายรูปนะคะ ให้ชมวิวข้างทางนะคะ เป็นระยะระยะเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ บน นี้อากาศน้อย
Grand Meteora Monastery dating back to the
มากเลยนะคะใครมีปัญหาสุขภาพ
mid fifteen hundreds.
ต้องเช็คก่อนนะคะ
The monastery, the oldest, that age of almost seven hundred years.
นี่คืออีกหนึ่งอาราม
So here we are for five minutes, please.
ในโปรแกรมทัวร์ นะคะก็จะมีการเยี่ยมชมอารามอีกอารามหนึ่งนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีขนาดเล็กกว่าอารามแรกนะคะ นิดหน่อยค่ะ
Now that one we've seen, well, dates back to Saint Varla's Monastery, dates back to the late fourteen hundreds, at least officially, or as it was re-established and it got its final shape. It's cut and shape.
ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ องค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียน Meteora นะคะ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลกอีกด้วยค่ะ ค่ะจบแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเดินทางเข้าสู่เอเธนค่ะ เข้าสู่เมืองหลวงกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเที่ยวสถานที่เที่ยวนะคะ ที่ฮิตนะคะ ที่สุดในเอเธนส์นะคะ ก็คือวิหารพาเทนอนนะคะ ซึ่งวิหารนี้ก็สร้างอยู่บนอะโครโพลิสแห่งเอเธนค่ะ วิหารนี้นะคะ เขาว่ากันว่าสร้างเพื่ออุทิศแด่เทพีอาธีนาค่ะ ซึ่งชาวเอเธนส์เนี่ยจะนับถือ เอ่อ เทพีอาธีนามากๆเลยนะคะ ก่อสร้างเมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีก่อนคริสตศักราชค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะคะ เดือนที่เราไปเป็นเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาประมาณนี้นะคะ อากาศจะร้อนมากๆ เวลาอยู่ในเอเธนส์นะคะ สิ่งที่อยากเตือนนิดนึงก็คือแท็กซี่ค่ะ เรียกผ่านแอปดีที่สุดนะคะ เที่ยวที่วิหารพาเทนอนเสร็จแล้วนะคะ อยู่ไม่ไกลมากก็จะมีร้านอาหารไทยค่ะ ชื่อร้านว่า Lemon Glass ค่ะ อร่อยมากๆนะคะ รสชาติแบบถึงรสถึงเครื่องนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่คิดถึงอาหารไทยนะคะ ก็แนะนำร้านอาหารนี้เลยค่ะ พี่เจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ